อ่าวันนี้จะพามา ต้มเป็ดปลาไหลเด้อวันนี้เด้อ เอ็งได้ปลาไหลใหญ่มาวันนี้ต้มเป็ดปลาไหลพามาต้มเป็ดปลาไหล พามาดู วิธีการทำ วิธีการต้มเป็ดปลาไหล นี่พริก ใส่พริก ใส่พริกใส่หัวข่าลงไปไปคั่วไปพัดเด้อเอ้ย นี่ คั่วให้หอม อ่า นี่ พอคั่วมันเหลืองเหลืองมันหอมหอมเลยเด้อใส่น้ำเด้อเอ้ยทีนี้ อ่าใส่น้ำ น้ำที่เตรียมไว้ใส่น้ำฝนเองนี่น้ำกินเองนี่ ใส่เลย อ้าว ใส่น้ำประมาณนี้เพราะปลาไหล ตัวใหญ่ ต้มปูปลาไหลวันนี้ต้มปูปลาไหลต้มเป็ดปลาไหล ได้ปลาไหลใหญ่มา นี่ ตะไคร้ใบตะไคร้ใส่เลย มะขามนี่ ใส่ไป รอให้เดือดเด้อที่นี่เอ้ยเราค่อยใส่ปลาไหล อ้าวที่นี่น้ำเดือดแล้วเด้อนี่เอ้ยน้ำเดือดแล้ว อ่ะที่นี่ก็เดี๋ยวจะได้ปรุงเครื่องเด้อที่นี่มีอะไรดามาฉันเตรียมไว้แล้ว เกลือเด้อนี่เกลือ ใส่เกลือไปใส่เกลือไปดับคาว กดชูรสเด้อ ผงชูรส จักหน่อยชูรส แล้วก็น้ำปลาดาปลาดาจักหน่อย อ่าพอเดี๋ยวจะเค็ม ไม่พอค่อยเติมใหม่ กี้ใส่เกลือไปได้แล้ว อ่ะแล้วก็ชิมเด้อกี่เอ้ย บอสกี่เอ้ย พอเลยไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย พอพอ อ่ะทีนี้ พระเอกพระเอก พระเอก ทั้งตัวเลยพระเอกวันนี้ เดือดแล้วนี่ใส่เลยเด้อนี่น้ำเดือดแล้ว ใส่เลย นี่ ใส่เลยเอ้ย นี่ได้ปลากระทิงดาเนี่ยต้มใส่ไปเลยนี่นี่ของอร่อย ใส่ไป พอใส่ปลาไหลแล้ว อ่ะทีนี้ปิดไว้อุไว้เด้อทีนี้ทีนี้ให้มันเปื่อยทีนี้ เราค่อยมาดูกันเนาะอ่า เด้อทีนี้เด้อ ระหว่างรอปลาไหลเมื่อกี้ก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวกินข้าว มาดูว่าเปื่อยยังเด้อนี่ก็เด้อดูดู โอ้เปื่อยรุ่ยเลยเอ้ยนี่ ร้อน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  มาทีนี้จะได้ใส่ใบพักเลยทีนี้ อ่ะ นี่ ใบกะเพราเด้อเอ้ยนี่ใส่เลยนี่หอมๆนี่ ใส่ใบกะเพรา นี่ใบมะขามอ่อนดา ใส่ไป บาดเอ้ย ดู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 เอาเด้อ ใบกะเพราใส่รสหอมหอม อ่ะทีนี้ไปปิดฝาไว้จักหน่อยจะได้พาไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องวันนี้พาไปกินต้มเป็ดปลาไหลวันนี้ ต้มเป็ด ปูปลาไหล ไปเดี๋ยวพาไปกินกันไป อ่าสวัสดีครับ หลังจากพาพี่พาน้อง ต้มเป็ดปลาไหลได้ปลาไหลใหญ่มาพาพี่น้องกินข้าวเช้าด้วยกัน วันนี้ก็จะพามากินข้าวต้มเป็ดปลาไหลปลาไหลตัวใหญ่กี่เอ้ยเอ้ยจะเขียนไม่ได้เด้อนี่เด้อ นี่ต้ม ปลาไหลสองตัวปลาไหลใหญ่เลย แล้วก็ปลากระทิงดาตัวหนึ่งนี่ มากินน้ำกันนี่เปื่อยๆนี่ เปื่อยลุ่ยเลยนี่ มากินข้าวเช้ากันเด้อมา บาด เออ ไปดักเบ็ดมา บอกพี่บอกน้องอยู่พาไปกินต้มเป็ดปลาไหลนี่ มากินข้าวกันเด้อ ข้าวเช้า อืม จะผักบุ้งมาดามีผักบุ้งมาดา บุ้งมาแก้ม อืมปลาตัวก็มีได้นี่เกลือก็เห็นไหมอืมวันอืม ทอดปลา ดักบุ้งดักเบ็ดมาได้เนี่ย ไม่เด้อน้ำพริก พริกตาแดงบ้านบ้านเอง อืม เฮ้ย อยากให้พี่ให้น้องมานั่งกินกันเด้ ของอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเฮ้ยวะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนเลยไป ตรงท้องมันนี่เด้อ เจ้าเห็นไหมเด้อเด้อมีเปื่อย เปิด เขาโอ้ลม ลมแรง มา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  อืม เอาร้อนกันแล้วอุ่นเลยกันนี่มา สวดน้ำ มา ลองดูเด้อนี่เด้อสูตรนี่ อืม เดี๋ยวใครชอบเผ็ดๆก่อนใส่รวดเนี่ย มา ดีไปดักเบสมาเห็นพักบุ้งพักอะไรเก็บมาแล้วเกหาอยู่หากินเนาะ ปลาเปลือ ใส่เลย วิถีชีวิตแบบบ้านๆเองกินแบบบ้านๆเองเลย ใครที่ชอบต้มเป็ดปลาไหล มา กินต้มเป็ดปลาไหลด้วยกัน ใครที่ไม่ชอบกินปลาไหลขอโทษขออภัยทีเด้อเก อ่านบ้านเองเนาะงี้เนาะเอ้ย บ้านนี่ต้มเป็ดปลาไหลใหญ่เด้อเก เปื่อยๆเลยนี่ นี่ปลากระทิง มีใครรู้จักกันไหมเนาะนี่เนาะเห็นไหมเนาะนี่ปลากระทิง หมอดเอางี้เลยเด้อเก เปื่อยลุ่ยเลยเด้อนี่นะ อืม เฮ้ย มันว่าใครชอบกินต้มเป็ดปลาไหลนี่เห็นเนี่ยฉันบอกว่า คือน้ำลายเอียกน่ะ เปื่อย ข้าก็มีเด้อ น้ำพริก เอาที่ไม่เห็นย่อมพี่น้องมันบัง ขอโทษขอไปที ปลาเด็ดเดียว ปลาช่อนเด็ดเดียว โคราชกินข้าวเจ้าเด้อข้าวเหนียวก็กิน โอ้โหพี่น้องดูเด้อนี่เด้อที่รูดให้ดูเด้อ ดูเอาเด้อเอ้ย ดูเอา ใครชอบต้มเป็ดปลาไหล กัวเครื่องกัวอะไรดีๆหอมๆ กัวตะไคร้ใบมะกรูด หัวข่า กระเทียม กัวให้เหลืองให้หอมเลย ฉันบอกว่ารับรองเลยเนี่ย พริกนี่ทุบเอาตำเอาแบบไม่ต้อง ละเอียดมากนี่ตำคอไปนี่นี่เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยพอเยอะๆอย่างเงี้ย ลูกโดดลูกโดดลูกโดด จัดตัวหน่อยด้วยเดี๋ยวจวดๆ บาด อืม ไงก็เปื่อยไม่ต้องห่วงเนี่ย ขอโทษขออภัยที่เด้อพี่น้องที่ไม่กินปลาไหล ต้มไปเปื่อย ไม่เป็นไรดอกเด้อเอ้ยนั่งกินคนเดียว ไม่ต้องมีช้อนกลางก็ได้ อืม ใส่ลวด ใครที่ชอบกินต้มปุ้งต้มเปียดปลาไหลนี่เป้ยนึก นึกถึงเรื่องบรรยากาศ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเอง ใส่ลวด อืมดูตัวเองฮะ กัด ดูทั่ว ดูทั่วนี่ดูทั่ว ใส่เลยมา ต้องห่วงมันเปื่อย ใส่เลย อืม อืม เฮ้ย ของมาในเด็กเอ้ย ขอโทษขออภัยทีเด้อต้องขอย้ำอีกทีคนไหนไม่กินปลาไหลเห็นคลิปฉันก็ ขอโทษขออภัยที เดี๋ยวเอามาฝากพี่ฝากน้องนี่ อยากให้เห็นเนาะ วิถีชีวิตการอยู่การกินของบ้านเองคนบ้านนอกเอง หาปลาหาอะไรมากันมา ต้มแบ่งพี่แบ่งน้องกินกันมาสู่พี่สู่น้องแบ่งกันกิน เพราะอะไร บางทีคนทำงานอยู่กรุงเทพอยู่กรุงไทยอะไรก็ ไม่ค่อยได้เห็นคลิปอย่างนี้นะก็พาฝากพี่ฝากน้องมาดูกัน ปลาไหลใหญ่ต้มเปียดนี่อร่อย อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขของการกินกินของอร่อยเนาะ อืมเอาเดี๋ยวปลากระทิง พี่น้องรู้จักไหมเนาะปลากระทิงนี่เนาะนี่เนาะนี่ เปื่อยลุยกัน ของอร่อย ใส่รวด อืม เปื่อยลุยกินได้ทั้งก้างเลย อืมผักบุ้ง ผักบุ้งกรอบๆนี่แต่เมื่อกี้ อืม อืม ใส่เลย บัว มา มามามา มาเด้อพามาต่อเข่าคนโคราช โคราชเรียกตอกอะไรเว้ยตอกเขา ก็กินข้าวนั่นแหละ ทานข้าวนั่นแหละ เนี่ยคนโคราชแบบ เบ้ย โอ้โหหมดไปเด้อเรื่องตัวตัวใหญ่ เอา เอาตัวนี้ตัวนี้ พี่น้องดู ปอดดูตัวเก๋ดูท่อนท่อนท่อนนี้ตัวนี้ เด้อพี่น้องชอบกินปลาไหลมากินด้วยกัน หมูขา อืมอืมปลาไหล ก็ ครับ เด้อปลาไหล ใครไม่ได้กินในดวนดวนใครไม่ได้กินจะดวนตายเด้อ ของอร่อย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเขาทำก่อสร้างกันเขายกบ้านตรงนี้ ใกล้ๆนี่พาพี่น้องมากิน อยู่คอกงัวในบรรยากาศ กินเสร็จแล้วก็จะได้ปล่อยงัว อือหือเปื่อยรุ่ยเลย มามามา กินข้าวต้มกินข้าวต้มเป็ดปลาไหลด้วยกันเด้อ อืม ผัก เลือกผัก กินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวเช้า อืม เฮ้ย มันเอาครัวปลาไหลพี่น้องดูแล้วแต่ว่าไม่ได้กินให้พี่น้องดูกันเลย วันนี้มาต้มเปียดนี่มา นี่ปลากระทิง มา อืม ลงมันเลยแล้วไปดูดหัวเนาะ <laughs> ไปดูดหัวแล้วมันเนี่ย โอ้ยผักบุ้งก็ยังอ้วเลยเนี่ย มามามา มาเลยกัน ขอโทษขออภัยดีเด้อเสียงช่างเขาทำงานอยู่ มายกบ้าน อร่อยไหมอร่อยก็ดูเอาเด้อพี่น้องเด้อเหงื่อพังเพ่ๆเลยเนี่ย อืม เปื่อยด้วย ขอโทษขออภัยที่เด้อพี่น้องเด้อ เอาน้องมานั่งกิน เอานั่งกินของอร่อยเนาะ ไม่วันก็มากวนเลย ไป เอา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  เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันกินก่อนมันจะได้ไปอื่นเอ้า อืม แล้วกินมากวนซะเนาะ มาต่อ เฮ้ย หมดเด้อเอ้ย โอ้เดือดเปื่อยหนัง หนังยุ่ยเลยเนี่ย มา อืม ตามผักบุ้ง แดดเริ่มส่องแล้ว แสงเสียงเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ชัดได้เลยเด้อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลย เออ แต่ว่าเว้ย เด้อใครไม่ได้กินจะโดนตายเด้อ ของอร่อย มา ช่อนเด็ดเดียว ช่อนดักเบ็ด มาเลย อืม ดูว่ายังดูจ้ะ อ้ว อืม พอดีมากิน วันช่างเข้ามาทำงานกันพอดี ขอโทษทีเด้อพี่น้อง เสียง เสียงก็อาจจะ รบกวน อาจจะฟังไม่ชัด แต่ก็ดูยังกินก็แล้วกันเด้อนี่เด้อ ใครชอบไปไหนอะเอา เอาไอ้คนนี้หรือปะบ้า จัดไป มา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  ดูดหัวก่อนเลย เนื้อไหล อืม หวาน อร่อยแต่น้ำโทษน้ำเลย น้ำบุกบับ โทษข้ากดเครื่องเครื่องสูบน้ำอีกข้ากดท่อพญานาคอีกที มา ลูกโดด ใส่เข้าไป จัดไป บัว อืม ของมันของมัน อ๋อ อือว่ะ เสียงออกเลยจังวะชอบจังวะเมื่อกี้นี่เสียง เสียงน้ำออกเลยเมื่อกี้เนี่ย เสียงกอดค้ำเจ้าทำเสียงกอดค้ำช้ำเข่า ขอโทษทีขออภัยทีเด้อพี่น้องเด้อมันมันอร่อยเนาะ เอาฝากพี่ฝากน้องกัน มันอร่อยจริง รู้เหงื่อเถอะย่อยเป๊ะๆเลย อืม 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 สุดยอดกินหมด ได้แค่ตัวครึ่ง ต้มสองตัวปลาทิ้งหนึ่งตัว ฮะ ดูปลาเด็ดเดียวดู หมด ของอร่อยเนาะ แต่ก็ ยังไงเด้อนี่เขาติดปากติดเปลือกไม่ได้เด้อนี่เด้อ งั้นขอฝากพี่น้องติดตามนะเด้อ หนึ่งพาหากิน ฝากกันดาติดตามกันดา เป็นน้องใหม่กำลังหัดทำ YouTube อาจจะ ทำไม่ถูกใจหลายๆคนก็ขอโทษขออภัยทีก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆมีอะไรก็ติชมกันมาได้ ฝากเลยเด้อครับสวัสดีครับ